แล้วก็
คุณอนุทินเขาบอกเขาจองเก้าอี้รองประธานสภาถ้าหมออ๋องหลุด
อ่า
แกจองนะเพราะบอกว่ามีชื่อเป็นนายกสำรองนะคะสมพรปาก
อ่า ใช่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 
<laughs> แปลว่ารออยู่รอเสียบอยู่วันนี้คุณอนุทินเจอนักข่าวก็เลยให้สัมภาษณ์นะคะเหตุการณ์เดือนสิงหาคมทั้งยุบก้าวไกลทั้งเรื่องการตัดสินความเป็นนายกของนายเศรษฐาแล้วก็นายทักษิณจะพ้นโทษด้วยถามว่าในฐานะที่เป็นฝ่ายปกครองจะดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมเจ้าตัวบอกไม่มีก็เคารพกระบวนการยุติธรรมรัฐบาลทำงานต่อไปจนกว่าจะมีคำพิพากษาอะไรที่เกี่ยวกับเราส่วนอะไรจะเกิดขึ้นเดือนสิงหาคมไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเลยเกี่ยวถ้าสมมุติคุณเศรษฐาเนี่ยถูกศาลตัดสินแล้วคำวินิจฉัยเป็นโทษครม.ไปทั้งชุดค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ ส่วนจับตาว่าเนี่ยคุณอนุทินจะเป็นนายกสำรอง อนุทินสวนกลับสำรองแสดงว่าไม่ใช่ของจริง
ค่ะ <laughs> จุดพลุเยอะขนาดนั้นจริงแล้วค่ะจริงแล้วค่ะ
แล้วบอกต่อว่าแต่ถ้ามีอุบัติเหตุทางการเมืองกับนายเศรษฐาคนที่จะได้นั่งตำแหน่งนายกต่อไปคือนายอนุทินนะ โอ้ยสมพรปาก
ค่ะ
ผมเอากติกาคืออะไรคือพรรคที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดต้องเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลส่วนพรรคที่มีสมาชิกไม่ถึงก็ต้องเป็นพรรคร่วมก็ต้องสนับสนุนกันให้ตลอดรอดฝั่ง แต่กระแสคุณอนุทินมาแรงขนาดนี้นะคะกลัวว่าเพื่อไทยจะหวาดระแวงไหมไม่มีอนุทินบอกผมทำหน้าที่ของตัวเองตอนนี้ทำตามกระทรวงที่ดูแลอยู่ส่วนถามว่าทำไมหวยต้องมาออกที่ผมด้วยฝีมือผมก็ไม่ได้เรื่องเลยแน่มีถล่มตัวเองด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าอ่า
แต่ก็ไม่ปฏิเสธนะคะว่าเอาล่ะก็รู้ว่าตามกติกามารยาทไอ้เรามันก็มีสิทธิ์อยู่
ค่ะ
ก็เคารพเสียงทุกเสียงไม่กังวลอะไรพร้อมยกตัวอย่างว่าหากภูมิใจไทยมาด้วยที่นั่งสูงที่สุดใครก็มาแย่งตำแหน่งนายกไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ถามต่อค่ะสมมุติว่าถ้ายุบพรรคก้าวไกลจะมีงูเห่าไหมที่มาจากสังกัดพรรคแล้วสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกไม่มีรีบปฏิเสธเลย
ค่ะ
ก่อนจะระบุว่าเลี้ยงงูแล้วมีความสุขเหรอใช่ไหมไม่เอาหรอก
อ่าค่ะ
บอกแบบนี้เลย
ค่ะข้อ
ส่วน ค่ะรองประธานสภาคนที่หนึ่งถ้าปฏิพัฒน์เนี่ย
รองอ๋อง
ใช่ถูกยุบพรรคและถูกตัดสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
คุณอนุทินย้ำว่าขอให้เป็นไปตามกติกาแล้วก็ถ้าเป็นไปตามนั้นภูมิใจไทยต้องขอเลยแต่ก็ให้กำลังใจปฏิพัฒน์นะ
อืม อืม